สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเรามาเปิดแผนที่สมบัติใต้แผ่นดินไทยกันต่อนะคะ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 47 นะคะ เรายังอยู่ที่จังหวัดเชียงราย และคิดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของจังหวัดเชียงราย ที่เริ่มต้นมาตั้งแต่คลิปที่ 31 นะคะ ที่เราได้เปิดข้อมูล ทรัพยากรธรณีใต้ดินของจังหวัดเชียงราย แหล่งต่างๆที่มี แร่ธาตุชนิดต่างๆ แล้วก็การเปิดพื้นที่ให้ขอประทานบัตรทำเหมืองได้ รวมทั้งการพบเหมืองหลายแห่งผ่านมาแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราอยู่ที่ผาตั้งผาบ่องช่องเขาขาด แล้วก็มาอยู่ตรง บริเวณที่พบแหล่งแร่นะคะดิฉันจะขอเอาชั้น ธรณีวิทยาชั้นนี้ออกเพื่อให้แผนที่ดูโปร่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เราเข้ามาดู พื้นที่ตรง ช่วงขุนตาลนะคะถึงเชียงแสนที่พบว่ามีการ เปิดให้ขอประทานบัตรได้ในช่วงของเชิงเขาซึ่งอยู่ใกล้ชุมชน ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลขุนตาล ท่านไปดูได้ในคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้ขอไปต่อค่ะว่าตรงนี้เป็นอะไรคะของเชียงราย ตรงนี้เป็นน้ำตกตาดควันอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นน้ำตก ส่วนตรงนี้ฉันจะเว้นก่อนนะคะ ไปจุดนี้ก่อนค่ะ จุดนี้เป็นน้ำตกแม่แอบ อยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วจุดนี้ค่ะ คลิปนี้หรือว่าแผนที่นี้ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปเองได้นะคะ เป็นเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรธรณีที่ดิฉันได้วางลิงก์นี่นะคะ เอาไว้ใต้คลิปทุกคลิปแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำตกบ้านไร่นะคะอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย และตรงนี้ละค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำตกห้วยแม่สักอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะคะ คราวนี้เดี๋ยวฉันจะเหลือแหล่งแร่ชุดสุดท้าย ชุดที่ผ่านๆมาเนี่ยค่ะ ขอพาทัวร์นิดนึงนะคะ ชุดที่ผ่านๆมาอันนี้เป็นแผนที่ของจังหวัดเชียงรายนะคะ เราไล่กันตั้งแต่อำเภอแม่สายนะคะอำเภอแม่ฟ้าหลวงไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ถึงแม่จันนะคะอำเภอเมืองเนี่ยค่ะ ไล่ลงแม่สวย เวียงป่าเป้า ไปถึงพานนะคะ ป่าแดด อำเภอเทิง แล้วก็ขึ้นมาที่พญาเมงราย ไปที่เวียงชัย ไปที่เชียงรุ้งนะคะอำเภอขุนตาล เวลาที่ฉันทำเข้าไปในแผนที่เมื่อสักครู่ของกรมทรัพยากรธรณีดิฉันจะไม่มีเส้นแบ่งเขตอำเภอค่ะ ก็เลยจะต้อง ไม่ได้ระบุไว้นะคะว่าสิ่งที่พบนั้นอยู่ในอำเภออะไร ได้แต่ หมายเลขถนนแล้วก็ชื่อโรงพยาบาลอะไรทำนองนี้นะคะ ช่วงด้านทิศตะวันออกของจังหวัดเชียงรายก็จะเป็นอำเภอเวียงแก่นนะคะ เป็น อำเภอเชียงของนะคะ แล้วก็อำเภอดอยหลวง แล้วก็ขึ้นมาที่อำเภอเชียงแสนเป็นต้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะคะดิฉันเดาว่าน่าจะเป็นเชียงแสน ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมคะจะพาลงไปดูพื้นที่ที่เหลือแหล่งแร่นะคะสำคัญจุดสุดท้ายค่ะ ตรงนี้เป็นภูเขานะคะแล้วแหล่งแร่ตรงนี้ก็คือทองคำชื่อว่าห้วยซอ5นะคะเป็นเขตสงวนทรัพยากรแร่ทองคำของจังหวัดเชียงรายนะคะ ลองเข้าไปดูลึกๆนะคะ แหล่งใหญ่พอสมควรนะคะตรงนี้เป็นโรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมนะคะ ตรงนี้เป็นถนนหมายเลข1098ตรงนี้เป็นห้วยซอ7นะคะ ตรงนี้เป็นซอตรงนี้เป็นซอนะคะก็คงจะต้อง ใช้ทั้งสองคำมั้งคะเพราะว่าเป็นเอกสารของหน่วยราชการทั้งคู่ ห้วยซอ7เป็นเขตอนุรักษ์ทรัพยากรแร่ทองคำก็คือทองคำบริเวณนี้ของเชียงรายค่ะเป็นที่น่ายินดีว่ายังไม่เปิดให้เป็นเขตพัฒนาทรัพยากรแร่ก็คือยังไม่เปิดให้ ขุดแร่ทองคำที่นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะแร่ทองคำที่นี่อยู่ทางทิศเหนือของถนนหมายเลข1098นะคะ เป็นทางทิศตะวันตกของวัดใหม่ศรีร่มเย็นถนน1174นะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าทองคำนั้นคลุมอยู่หรือว่าอยู่ภายใต้ภูเขาเขียวตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ราบ ที่เป็นพื้นที่เพาะปลูกแล้วก็มีชุมชนอยู่กระจัดกระจายนะคะส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นชุมชนค่อนข้าง หนาขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นโรงเรียนบ้านเนินสมบูรณ์นะคะวัดเนินสมบูรณ์ เข้าใจว่าเป็นชุมชน ทีเดียวนะคะซึ่งโอ้พระเจ้าช่วย มีพื้นที่ซึ่งเปิดให้ทำเหมืองแร่ได้อยู่ขอบๆค่ะดิฉันเพิ่งจะเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะตรงเขียวๆเนี่ยค่ะดูนะคะเป็นพื้นที่เขตพัฒนาทรัพยากรแร่ห้วยซอ3เป็นแหล่งแร่ทองคำของเชียงรายนะคะซึ่ง คำว่าเขตพัฒนาทรัพยากรแร่หมายถึงว่าเปิดโอกาสให้เอกชนนั้นสามารถขอ เปิดเหมืองแร่ได้นะคะตรงนี้เนี่ยมีคลองเล็กๆเรียกว่าท่าช้างค่ะ ท่านผู้ชมคะเราอยู่บนแผนที่ Google ที่ซ้อน ด้วย ข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีเพราะนั้นเวลาเราทำงานบนแผนที่นี้มันก็จะ ดิ้นไปดิ้นมาเล็กน้อยนะคะเราต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะตรงนี้เป็นคลองท่าช้างนะคะตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ ห้วยโอ้โหดิฉันไม่สามารถจะอ่านได้ YAEKSAI อะไรสายสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ น่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าทีแรกนึกว่าจะเป็นเขตสงวนกับเขตอนุรักษ์ทั้งหมดนะคะแต่ปรากฏว่าในช่วงบริเวณนี้ค่ะใต้ถนนหมายเลข1098เนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่ซึ่งเปิดโอกาสให้ทำเหมืองแร่ได้ซึ่งถ้าดูตามสภาพนี้ก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็มีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆถ้าหากว่าเปิดเหมืองแร่ทองคำตรงนี้ ความผาสุกของคนพื้นที่เห็นทีว่าจะ เปลี่ยนไปอย่าง มากมายทีเดียวแล้วตรงนี้เป็นชุมชนใกล้อ่างเก็บน้ำตรงนี้ก็เช่นกันนะคะมีชุมชนแล้วก็มี ลำน้ำที่เรียกว่าท่าช้างเนี่ยไหลผ่านในพื้นที่ ท่านผู้ชมคะ คนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เห็นทีต้องทำการบ้านนะคะดิฉันขอปิดตรงนี้ไป คิดว่าจะต้องทำการบ้านละค่ะว่า เราจะ ยอมให้มีการทำเหมืองแร่ทองคำในบริเวณนี้หรือไม่นะคะ เพราะว่าเป็นการทำเหมืองแร่อยู่เหนืออ่างเก็บน้ำ ซึ่ง คงเป็นแหล่งน้ำที่ประชาชนเนี่ยใช้ร่วมกัน แล้วถ้าเกิดเหมืองแร่ตรงนี้คล้ายๆกับเหมืองแร่ที่พิจิตร ชีวิตก็คงจะลำบากนะคะเดี๋ยวที่ฉันจะเปิดให้ดูสภาพเหมืองแร่ที่พิจิตรนะคะว่าถ้าตรงนี้ถูกขุดแร่เนี่ยสภาพจะเป็นอย่างไรนะคะเราลงไปดูภาพเล็กนะคะ ตรงนี้ค่ะ อดทนนิดหนึ่งนะคะเวลาเราใช้แผนที่นี้เราต้องค่อยๆยอมรับการทำงานร่วมกับอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของเหมืองทองคำจังหวัดพิจิตรเห็นไหมคะ คือพื้นที่จะถูกขุดนะคะให้เป็นหลุมเป็นบ่อลึกมากเป็น100 เมตรนะคะตอนนี้ประมาณ 150-200 เมตรในบางหลุมค่ะเพราะว่า ตัวแร่ทองคำจะอยู่ลึกลงไปเรื่อยๆ และบริเวณนี้ก็จะเป็นบ่อไซยาไนด์เดี๋ยวจะลองเอาชั้น พื้นที่จำแนกแร่ออกนะคะจะได้เห็นชัดเห็นไหมคะว่าตรงนี้เป็นบ่อไซยาไนด์ทั้งสองบ่อแล้วก็เป็น โรงแต่งแร่แล้วก็เป็นคุ้มเหมืองที่อยู่ลึกขณะเดียวกันก็จะมีกองสินแร่สูงเป็น100 เมตรนะคะในบริเวณตรงนี้ซึ่งในภาพ มุมบนเนี่ยจะมองไม่เห็นความสูงของกองสินแร่แต่ท่านสามารถดูเรื่องนี้ได้จาก ข้อมูลบนข่าวต่างๆนะคะที่มีการ เผยแพร่เอาไว้ฉันขอกลับไปที่แหล่งทองคำที่จังหวัดเชียงรายอีกครั้งนะคะว่าถ้าหากมีการทำเหมืองทองคำในบริเวณใกล้ๆชุมชนตามที่เปิดให้เป็นพื้นที่พัฒนา แร่เนี่ยนะคะ ทรัพยากรแร่เนี่ยก็หมายความว่าชุมชนตรงเชียงรายตรงที่ว่านี้ค่ะ ก็จะตกอยู่ใน ความเหน็ดเหนื่อยมากนะคะในการที่ต้องปกป้องแล้วก็อยู่ร่วมกับ เหมืองแร่ได้อย่างไรนะคะนี่ค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าแหล่งแร่ทองคำของเชียงรายนั้นมีขนาดพอสมควรทีเดียวนะคะก็คือ คร่อมภูเขาลูกนี้นะคะล่างมาถึงตรงนี้ตรงนี้ก็เปิดให้ทำเหมืองได้นะคะเนี่ยเป็นเขตพัฒนาทรัพยากรแร่ทองคำนะคะอยู่รอยตะเข็บนะคะลงไปดูตรงนี้นิดนึงค่ะ เป็นรอยตะเข็บที่อยู่ระหว่างป่ากับชุมชน เนี่ยค่ะตะเข็บเล็กๆเนี่ยนะคะ ซึ่ง มันจะมีความหมายอะไรล่ะคะในเมื่อเหมืองแร่นะอยู่ติดกับเขตสงวนทรัพยากรแร่ดูนะคะตรงนี้เป็นเขตสงวนซึ่งไม่ให้ทำเหมืองตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์ก็ไม่ให้ทำเหมือง นะคะเว้นเสียแต่ว่าจะมีมติครม.อนุมัติเป็นอื่นก็คือเปิดให้ทำเหมืองได้แต่ตรงกลางระหว่างสองเขตเนี่ยค่ะเปิดให้ทำเหมืองได้ แล้วจะเหลือรอดอะไรล่ะคะที่จะรักษาสภาพ ที่จะสงวนเอาไว้ได้แล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ เนินเขานะคะแล้วก็ชุมชนแล้วก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็มีแหล่งน้ำอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้เปิดให้ทำเหมืองแร่ได้เนี่ยค่ะ ห้วยซอ1เขตพัฒนาทรัพยากรแร่ทองคำนะคะแล้วพอมาลงข้างล่างเนี่ยค่ะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นห้วยซอ2นะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นห้วยซอ3ทั้ง3จุดนี้เปิดโอกาสให้เปิดเหมืองแร่ทองคำได้ซึ่งอยู่ริมลำน้ำที่เรียกว่าท่าช้างแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำนะคะตรงนี้ดิฉันอ่านชื่อภาษาไทยไม่ถนัดนะคะ ซึ่งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของวัดเนินสมบูรณ์นะคะแล้วก็โรงเรียนบ้านเนินสมบูรณ์ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนแล้วก็เป็นป่าแล้วก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมของเชียงราย คลิปนี้ดิฉันฝากให้พี่น้องในพื้นที่แล้วก็คนเชียงรายช่วยตอบนิดนึงนะคะว่าบริเวณนี้ณปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสภาพอะไรนะคะมีการทำเหมืองกันหรือไม่หรือว่าตอนนี้มีการยื่นขอหรือมีการลงมติที่จะเปิดเหมืองกันอย่างไรหรือเปล่านะคะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของเชียงรายแล้วเป็นคลิปที่มีกังวลสูงสุดเลยนะคะเพราะว่าแหล่งแร่ทองคำนั้นถือว่าเป็นเป้าหมายของกลุ่มทุนที่ต้องการผลประโยชน์จากใต้ดินต้นทุนต่ำของประเทศไทยนะคะเพราะว่าโครงสร้างการบริหารจัดการทรัพยากรทองคำประเทศไทยนั้นยังอ่อนแอมากปฏิบัติกับทองคำไม่ต่างกับหินก่อสร้างซึ่งเป็นแร่ที่มีค่าสูงกว่า ที่ผ่านมานั้นเราได้ประโยชน์จากแร่ทองคำเนี่ยนะคะเพียงค่าภาคหลวง 7-8% เท่านั้นนะคะก็คือการขุดแร่ทองคำที่พิจิตรเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 6-7 พันล้านหรือ 5,000 ล้านเนี่ยจะมีเงินเข้าประเทศประมาณ 3-4-500 ล้านเท่านั้นเอง แล้วก็ภาษีไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวค่ะเพราะว่าบริษัทที่มานั้นได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากรัฐบาลหรือ BOI นะคะรวมกันถึง16ปีนะคะ คือ8ปี2ครั้งและหลังจากหมด BOI แล้ว ไม่ต้องเสียภาษีแล้วเนี่ยอีก5ปียังได้ลดภาษีครึ่งหนึ่ง ส่วนเครื่องจักรต่างๆที่นำเข้าไม่ต้องเสียอากรขาเข้าเราก็ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแม้แต่บาทเดียว อันนี้เป็นโครงการส่งเสริมการลงทุนเหมืองแร่ของรัฐบาลซึ่ง ไม่ค่อยจะเป็นธรรมสำหรับประเทศหรอกค่ะเพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้น มากมายแล้วก็ผลประโยชน์ที่ชาติควรจะได้รับนั้นมีมากกว่านี้ ทองคำที่ฝังอยู่ใต้ดินไม่ได้มาฟรีนะคะ ทุกพื้นที่ของแผ่นดินเราเนี่ยมีการรบรา มีการปกป้องแผ่นดิน นะคะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี จนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์ เราก็ยังมีการรบกันอยู่ในช่วงต้นของรัชกาล พื้นที่แทบทุกแห่งของเราเนี่ยมีการรบราฆ่าฟันเพื่อปกป้องแผ่นดินกันมา ยาวนานนับเป็นร้อยๆปี ทองคำเหล่านี้ก็คือต้นทุนที่ชีวิตเหล่านั้นได้แลกมา แล้วก็รักษาไว้จนถึงยุคเรา ถ้าจะขุดขึ้นมาก็ต้องขุดขึ้นมาเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของประเทศชาติ แล้วก็ประชาชนต้องได้รับประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่ขุดขึ้นมาแล้วให้ต่างชาติเอาประโยชน์ส่วนใหญ่ไป เหลือเศษเงินเล็กๆไว้เป็นค่าภาคหลวงให้กับประเทศ ภาษีก็ไม่ต้องจ่าย แล้วภูเขาก็หายไป ป่าก็หายไป ชุมชนก็เดือดร้อน คนก็ป่วยแล้วก็ตายด้วยสารพิษที่มากับทองคำ เพราะว่า ทุกพื้นที่ที่มีทองคำจะมีสารหนูอยู่ด้วยเสมอ อันนี้เป็นเพื่อนแร่ที่มาควบคู่กัน ดังนั้นการพบแหล่งแร่ทองคำของประเทศตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นทุกขลาภของประเทศตราบที่นโยบายของรัฐยังอ่อนแอและเสียเปรียบ การ เข้ามาลงทุนของผู้ลงทุนโดยเฉพาะที่เป็นต่างชาติ ดังนั้นขอให้คนไทยแล้วก็พี่น้องเชียงรายนะคะ ลุกขึ้นมาดูแลแหล่งแร่ทองคำแล้วก็พื้นที่ที่จะเปิดเหมืองแร่ทองคำของเชียงรายไว้ให้ดีนะคะ พิกัดตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยู่ใกล้ช่วยส่งข้อมูลให้ดิฉันด้วยว่าณเวลานี้สภาพตอนนี้เป็นอย่างไรดิฉันอยากเห็นภาพสดๆจากพื้นที่ในชุมชนบริเวณนี้ค่ะ เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนทั่วไปก็จะไม่เห็นค่ะว่าชุมชนนั้นอยู่ดีกินดีกันอย่างไรนะคะ แล้วถ้าเกิดเหมืองมาแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะคะ ฝากความหวังไว้ที่พี่น้องเชียงรายตื่นกันขึ้นมาดูแลแหล่งแร่ทั้งจังหวัด แล้วก็บอกตัวเองว่าจะขอยกเลิกการประกาศเขตพัฒนาทรัพยากรแร่ ให้แหล่งแร่ ทั้งจังหวัดของเชียงรายเนี่ยเป็นเขตสงวนทรัพยากรแบบนี้ค่ะ คือเป็นเขตที่ไม่มีการทำเหมืองนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องใช้คำว่าเขตสงวนทรัพยากรแร่คือเขตที่ไม่ให้มีการทำเหมือง เพราะถ้าเป็นเขตอนุรักษ์เนี่ยก็ยังมีโอกาส จริงๆแล้วมันก็ต้องเขตสงวนก็ตามเถอะค่ะ ถ้าหากว่ารัฐบาลมีการเปลี่ยนนโยบายเนี่ย โอกาสที่จะเปิดเหมือง ยังไม่สามารถควบคุมได้ก็เกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่าวิธีคิดเชิงเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยที่ว่ามีปัญหาทุกยุคสมัยค่ะ คือแร่เนี่ยเป็นสมบัติใต้ดินที่มีมายาวนาน แต่เป็นข้ออ้างทางเศรษฐกิจที่จะต้องขุดแร่ทองคำขึ้นมา ทั้งๆที่ประเทศเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงเนี่ยฉันคิดว่าเป็นเพียงข้ออ้างไม่ใช่ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงคือเราไม่สามารถ สร้างเม็ดเงินจากทองคำอย่างคุ้มค่ากับความสูญเสียทั้งระยะสั้นและระยะยาวได้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าไม่มีการคำนวณตัวเลขที่ถูกต้องเท่านั้นเอง คลิปนี้ขอจบเท่านี้ค่ะ แล้วก็ขอให้ติดตามคลิปต่อไปในจังหวัดต่อไปนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นพะเยา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ